อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปกคลิปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นปกคลิปเมื่อวานเนาะ ตามชื่อคลิปนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดการใช้มนุษย์เป็นแบตเตอรี่นะในหนัง The Matrix เนาะ แน่นอนว่าเพื่อนๆคนหลายๆคนเนี่ยก็คงจะ รู้คอนเซปต์นะหนังเรื่องนี้ดีนะว่าเขา มีคอนเซปต์นะในการดำเนินเรื่องแล้วก็ เนื้อหาในหนังเรื่องนี้พูดถึงอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจก็คือมันเป็นแนวคิดนะที่ ใช้ในหนังนี้เนาะ ก็คือ แนวคิดในการใช้มนุษย์นะฮะเป็นแบตเตอรี่เนาะในภาพยนตร์ในThe Matrix เนี่ยครับเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจอย่างมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวนะของโลกอนาคตที่เครื่องจักรเนี่ยเข้ามาครอบงำ แล้วก็ควบคุมมนุษยชาตินะฮะมนุษย์เนี่ยกลายเป็นแหล่งพลังงานที่ ทำงานนะครับ ให้กับไม่ได้ทำงานเนี่ยกลายเป็นแหล่งพลังงานให้กับเครื่องจักร ที่ถูกเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สร้างโลกจำลองที่เรียกว่า The Matrix ขึ้นมา โลกจำลองนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์นะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังใช้ชีวิตอยู่ตามปกติในโลกแห่งความจริง แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยร่างกายพวกเขาเนี่ยถูกใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับหรือว่าแหล่งพลังงานในการผลิตพลังงานให้กับเครื่องจักรอีกทีหนึ่ง แนวคิดนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลกับอนาคตที่เทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเข้ามาควบคุม และก็บงการชีวิตของมนุษย์นะ โดยที่มนุษย์เนี่ยไม่รู้ตัว และก็ใช้มนุษย์นี่แหละนะเป็นแหล่งพลังงาน เปรียบเสมือนการเอารัดเอาเปรียบนะเปรียบเสมือนการเอารัดเอาเปรียบ และก็สูญเสียอิสรภาพของตนเอง โดยมนุษย์เนี่ยถูกบังคับนะให้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ ก็คือมีห้องแคบๆห้องหนึ่งเนี่ย ให้พอหลวมตัวมนุษย์เนี่ยเข้าไปอยู่ได้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ย สมองเนี่ยก็ถูกเชื่อมต่ออะไรไปหมดแล้วนะครับแล้วก็รู้ว่า ตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่จริงๆนะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยร่างกายตัวเอง นอนซมอยู่อย่างนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยแนวคิดนี้เนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์นะที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีได้ด้วยนะฮะ ในสังคมสมัยใหม่เนี่ยเทคโนโลยีที่เราใช้นะแล้วก็พึ่งพาในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมและก็ครอบงำ เราในที่สุดนะหากไม่ระมัดระวัง ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่า ในแง่ของวิทยาศาสตร์นะและก็แนวคิดที่ การใช้มนุษย์เนี่ยเป็นแบตเตอรี่อาจจะดูไม่สมจริงแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยก็คือเวลานะเวลาของเรานี่แหละนะที่ถูกสูบไปนะโดยระบบ นะ ที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ได้นะ คราวนี้เนี่ย เนื่องจากการแปลงพลังงานนะครับจากร่างกายของมนุษย์นะไม่สามารถเทียบเท่ากับพลังงานอื่นๆนะที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ในเชิงสัญลักษณ์และก็ ปรัชญาแต่ว่าแนวคิดเนี่ยเป็นการนำเสนอ ภาพที่ทรงพลังนะเกี่ยวกับการควบคุมและก็การกดขี่ในสังคมที่ถูกครอบงำโดย เทคโนโลยีและก็อำนาจที่มองไม่เห็นนะฮะ คราวนี้ วันนี้ก็ไปนั่งคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะโดยผมก็เสนอแนวคิดแบบหนังเรื่องนี้เอามาเสนอนี่แหละนะครับว่า พี่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย ทำงานเพียงเพราะเพื่อ ให้ได้ดูแลตัวเองไป นะครับ เอาชีวิตเอาเวลาในชีวิตไปแลกกับสิ่งหนึ่งที่ เรียกว่า เป็น ของบางสิ่งบางอย่าง ที่เมื่อเวลาผ่านไปมูลค่ามันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขามีโอกาส มีทรัพยากรมากกว่านะครับหรือว่ามีต้นทุนชีวิตที่มากกว่าเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะ สามารถ ใช้ชีวิตได้มากกว่าคนที่ไม่ได้มีต้นทุน หรือว่าไม่ได้มีทรัพย์สิน เยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับหรือว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรากำลังสารวนอยู่กับ โลกที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีใครควบคุมเราอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าเราควบคุมเอง เนาะ แต่ว่าตัวแปรที่สำคัญก็คือ เงินนะฮะ เงินก็เป็นตัวแปรที่สำคัญเพราะว่าถ้าเรามีเงินเราคิดว่าเราน่าจะ สามารถควบคุมชีวิตเราได้ใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ย เงินมันก็คือระบบ นะแลกเปลี่ยนระบบหนึ่ง ที่ เราพอใจที่จะซื้อสิ่งนี้นะครับเราพอใจที่จะขายสิ่งนี้ก็จะใช้เงิน ที่เป็นสื่อกลางนะครับในการแลกเปลี่ยนกันเนาะ คราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปครับ สิ่งที่เรียกว่าเงินเนี่ยมันก็มีมูลค่าลดลงนะครับสิ่งที่เรียกว่า สกุลของเงินแต่ละประเทศนะฮะ เมื่อเทียบกับ สินทรัพย์นะครับหรือว่าความมั่งคั่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะทองคำสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราถือครองแล้วเราทำให้เรารวยขึ้นนะครับ แล้วอะไรล่ะ ที่จะทำ สิ่งนั้นได้นะฮะถ้าฟังอาจารย์ตั้มก็บอกว่าก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นบิตคอยน์ใช่ไหมคือมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างเพิ่มได้นะถ้าจะขุดก็ต้องใช้ต้นทุน นะ ที่จะขุดขึ้นมาเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเองครับ ในฐานะที่เรามองเนาะ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะกับแนวคิดที่เขาพยายามจะสื่อว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย เราเป็นแบบนี้ไหมนะฮะ ผมยกตัวอย่างในกรณีที่เรา ซื้อบ้านแล้วกันเนาะ เมื่อเราทำงานนะครับหาเงินมาได้สักประมาณหนึ่งนะแล้วเราก็มีเครดิตแล้วเราก็นำเครดิตของเราเนี่ยไปกู้ซื้อบ้านนะ ซึ่งถ้าเป็น คนที่ เขาเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ไอ้บ้านเนี่ยมันเป็นรายจ่ายนะมันเป็นหนี้สินนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องเอา รายได้ที่เราหามาได้จากการทำงานเนี่ยไปผ่อนมันนะครับ เอาอย่างนี้ไหมให้เราไปสร้างนะทรัพย์สินก่อนได้ไหมนะฮะ ไปสร้างทรัพย์สินให้มันผลิตกระแสเงินสดพอก่อน พอที่จะ มันจะมา cover กับรายจ่ายนะครับหรือว่า ค่าผ่อนบ้านของเราก่อนไหมก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อบ้านเรานะฮะอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะฮะ แต่มันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับในกรณีที่เรา กู้ซื้อบ้านในวันที่เงินเดือนเราอาจจะเดือนละเป็นแสนแล้วเราผ่อนกู้ซื้อบ้าน หลังหนึ่งนะฮะอาจจะราคาไม่ได้แพงมาก โดยการที่เราผ่อนบ้าน เดือนเดือนหนึ่งก็ตกประมาณเดือนละ 10,000 บาทและเราก็ยังมีเงินนะ ที่คอยดูแลชีวิตตัวเองได้เดือนละ 90,000 บาท อ่ะอันนี้มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะมันครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายของเราแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องมีเงินเดือน 100,000 บาทเนี่ย ตลอด อายุสัญญาการกู้ซื้อบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้เนี่ยมันก็เลย เป็นแนวคิดที่ถูกต้องในกรณีที่เรามีเงินนะหรือว่ามีกระแสเงินสดมากพอที่จะดูแล หนี้สินของเราได้นะครับดูแลค่าใช้จ่ายที่เป็นฟิกคอร์สได้เนาะ แต่ในขณะเดียวกันครับ หลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความพร้อมเนาะแต่ว่าเขาก็อยากจะมีบ้านนะครับถึงเวลาที่ต้องมีละถึงเวลาที่ต้องกู้ซื้อบ้านละ ก็เลยต้องทำก็เลยต้องกู้ซื้อนะฮะแต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือ เวลาในชีวิตที่เราต้องเอา ไปใช้ชีวิต เปลี่ยนมันกลายมาเป็น เวลาที่เราต้องมาทุ่มเทนะฮะ เพื่อหาเงิน และจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาเงินนั้นเนี่ยที่เราหามาได้นะครับไปผ่อนบ้าน เนาะแนวคิดเนี่ย หลังจากที่ลองฟังอาจารย์ตั้มนะอาจารย์ตั้มก็พยายามจะสื่อว่าแนวคิดเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีไปจาก แนวคิดที่เราเรียกว่าการใช้มนุษย์เนี่ยเป็นแบตเตอรี่เพื่อหล่อเลี้ยงระบบใหญ่นะครับหรือว่าเพื่อหล่อเลี้ยงหุ่นยนต์อีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่า เงินที่เราหามาได้นะครับที่เรามาผ่อนบ้านเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คือไปจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารถูกต้องไหมครับเพราะว่าเรากู้ยืมเงินธนาคารมาซื้อบ้านแล้วก็ใช้บ้านเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน เนาะเพราะฉะนั้น มันมีความสุขสำหรับคนที่เขาบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ให้ตัวเองอยู่รอดตลอดรอดฝั่งตลอดสัญญาการผ่อนกู้ซื้อบ้านได้ นะครับแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้มีการวางแผนเนาะ ทำไปก่อนนะไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมไม่พร้อมแต่ก็กู้ซื้อไปก่อนทำไปก่อน พอสุดท้ายแล้วเมื่อรายได้ที่ตัวเองคิดว่ามันจะได้ทุกเดือนนะรายได้ที่เราทำงานเนี่ย หาเงินมาได้เนี่ยที่เราคิดว่ามันจะได้มาอย่างนี้ทุกเดือนแล้วเราไม่กันไม่เก็บไว้ พอถึงเดือนหนึ่งจังหวะหนึ่งที่ รายได้ไม่เข้ามานะครับคราวนี้แหละ เราก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับกับตัว หนี้สินที่เราไปสร้างไว้ในวันที่เราคิดว่าเราน่าจะพร้อมเราน่าจะทำอะไรได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรเลย ท้ายที่สุดแล้ว เราก็จะเจอกับดักนะครับที่ สูบเอาเวลาในชีวิตของเราไป ก็ แนวคิดคอนเซปต์นี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหนังสักเท่าไหร่นะ พอเอามา adapt ใช้นะครับกับชีวิตความเป็นจริงของเราแล้วเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่พอสมควร นะเพราะว่า เวลาที่เรา จะเอาไปใช้ชีวิตเนาะเราก็ทำไม่ได้นะ มันทำให้ ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งไม่สามารถที่จะหยุดได้เลย ต้องทำงานดิ้นรนนะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมา เพื่อ ผ่อนบ้าน นะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อผ่อนหมดสัญญานะครับ เราก็จะมีอายุประมาณ60ปีนะครับหรือว่า50ปีหรือถ้าวางแผนดีๆหน่อยก็อาจจะเป็นเจ้าของบ้านเร็วขึ้นมากกว่านั้นนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิต นะฮะหรือว่าเวลาในการใช้ชีวิตเนี่ย ก็จะค่อยๆ ถดหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปยุ่งอยู่กับการทำงาน แต่มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามาเริ่มวางแผน มาจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันอยู่ที่มือของเรา นะไม่ต้องให้ ขึ้นอยู่กับบริษัทไม่ต้องขึ้นอยู่กับองค์กร ที่เป็นผู้มาชี้ชะตาชีวิตของเรานะให้เราดูแลตัวเองให้ได้ เนาะด้วยการวางแผนว่า อันไหนเนาะมันคือเหมาะอันไหนเนาะมันคือสมกับฐานะตัวเองชีวิตตัวเองที่เป็นอยู่นะฮะ นกน้อยทำรังอยู่แต่พอตัวนะผมว่าคำนี้เนี่ยก็ยังใช้ได้นะใน ทุกยุคทุกสมัยนะผมไม่แน่ใจว่าในยุคสมัยผม จะ ในอีก5ปี10ปีข้างหน้านะครับเขาจะ กู้ซื้อบ้านอยู่กันไหม ไม่แน่อาจจะกู้ซื้อเนาะ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็จะไปผนวกกับคำว่า ประชากรหรือว่าประชาชนนั้นก็ต้องมีเงินนะพอที่จะทำอย่างนั้นได้ ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยอัตราของคนที่กู้ซื้อบ้านราคาไม่เกิน3ล้านบาทนะก็มีโอกาสที่จะกู้ซื้อยากมากขึ้นเนาะแต่ว่าคนที่ จะซื้อ บ้านในราคา15ล้านขึ้นเนี่ยสบายมากครับเพราะว่าคนพวกนี้เขามีเงินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงเสียคนที่เขามีเงินคนที่เขาเป็นคนรวยนะครับเขาก็มีโอกาส เนาะมีสิทธิ์ มากกว่านะที่จะเข้าถึงสินทรัพย์เหล่านี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะนะเราเป็นคนที่หาเงินเดือนชนเดือน เรามาเตรียมการมาวางแผนจัดสรรเงินตัวเองดีกว่า มาวางแผนชีวิตดีกว่าว่า เราจะบริหารจัดการยังไงนะครับผมว่า ตรงนี้น่าจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เวลานี้เหมาะสมไหมที่จะซื้อนะครับบ้านแบบนี้เหมาะกับเราไหมนะ เรามีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันก็อยู่ที่เราเองเนี่ยที่จะเป็นคนตัดสิน อยู่ที่เราเองว่าจะเป็นคนซื้ออยู่ที่เราเองที่จะเป็นคนเช่า นะครับอยู่ที่เราเองที่จะเป็นคนบริหารจัดการชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ามันวางแผนมันเตรียมการมันจัดการได้หมดเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแนวคิดของหนัง The Matrix เนาะที่เขาบอกว่ามนุษย์ก็คือแบตเตอรี่ดีๆที่ เป็นพลังงานคอยหล่อเลี้ยงระบบใหญ่นะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะ บางคนก็ ไม่ไหวนะครับกับภาระที่ตัวเองต้องแบกก็ต้องยอมตัดยอมขายไปนะครับ เมื่อตัวเองมีความพร้อมแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่กลับมาซื้อใหม่ก็ทำได้เช่นกัน ครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราซื้อสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเรามีกระแสเงินสดเท่าไหร่กระแสเงินสดเราติดลบไหมกระแสเงินสดเราเป็นบวกไหมนะครับในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องมาดูตัวเองอยู่ดีว่า3เดือน6เดือนข้างหน้าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ต้อง เตรียมต้องจัดสรรไว้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมการวางแผนมาอย่างดีแล้วนะครับที่เหลือก็เราก็ทำตามแผนของเราไป ทีละ step ทีละ step ผมคิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตนั้นเคลื่อนต่อไปได้ ไม่ได้บอกว่าเราอย่าซื้อบ้านห้ามซื้อบ้านนะไม่ใช่ เมื่อเราทำงานไปถึงจุดๆหนึ่งนะเราคิดว่า รายได้ของเราเนี่ย กับเงินเก็บเงินออมเรามันพอนะที่จะ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้นะครับ ด้วยรายได้ที่เรามีนะด้วยเงินเก็บเงินออมที่เรามีการวางแผนจัดเตรียมมาทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจังหวะนั้นเราก็กู้ซื้อนะครับ เราก็จะได้มีบ้านที่ตัวเองอยากจะอยู่อยากจะมีอยากจะได้ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราวางแผนเตรียมการได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนทุกคนสู้ๆนะครับ เตรียมการกันต่อไปครับผม โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ